Numkung Channel สวัสดีครับ ครับผมไม่เจอกันนานนะครับในการมา ทำช่องนะครับ ผมห่างหายไปพอสมควรในการ ทำคลิปวิดีโอนะครับ ที่เป็นการ ให้ความรู้กับเรื่องการทำการเกษตรนะครับ แล้วก็การท่องเที่ยวนะครับ ผมก็ ห่างหายไปนานนะครับ หลังจากที่ ติดขัดเรื่องงานนะครับ รวมถึงฤดูกาลนะครับ เพราะว่าช่วงระยะนี้ก็เป็นช่วง ฤดูฝนนะครับ อย่างเมื่อเช้านี้ฝนก็ตกทั้งวันนะครับ ผมเพิ่งจะหยุดนะครับ แล้วก็วันนี้มี ฟ้าสว่างนิดหน่อยนะครับ ก็เลยยังสามารถที่พอที่จะทำคลิปวิดีโอมาฝากทุกท่านได้นะครับ ก็ อุ่นเครื่องนิดนึงนะครับ ก็คือว่าวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านไปชมสวนรอบๆบ้านผมนะครับ ผมเห็นสวนพริกนะครับ ไม่ใช่สวนพริกนะครับ พริกเกิดเองนะครับ ก็เลยอยากชวนไปชมนะครับว่าเอ๊ะพริกพันธุ์นี้มันคือพริกอะไร เพราะว่า ลูกใหญ่แล้วก็ดกมากนะครับ เกิดเองด้วยนะครับ ไม่ได้ปลูกนะครับ เพราะว่าติดมาจาก ปุ๋ยคอกที่ซื้อมานะครับ มาใส่ต้นไม้ปรากฏว่า มีเม็ดพริกติดมาด้วยนะครับแล้วเกิดเป็นต้นนะครับ ก็เลยอยากจะ พาชมสวนนะครับ วันนี้ก็ อากาศกำลังดีนะครับ เป็นการย้อนรอยกลับมาช่องเหมือนเดิมอีกครั้งหลังจากที่ห่างหายกันไปนะครับ โอเค ไม่อยากพูดเยอะนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมรอบๆบ้านนะครับ อันนี้ครับท่านผู้ชมผลผลิตที่ผมบอกว่าผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมต้นของพริก ผมก็ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะครับ แต่รู้แค่ว่า ต้นดกมากนะครับ แล้วก็ลูกใหญ่นะครับ เนี่ยครับปลูกทีน่าจะ คุ้มค่านะครับ แล้วก็ อันนี้รอดแมงวันทองมาได้ยังไงไม่แน่ใจนะครับ แต่ดกมากมากนะครับ ดูดิครับ ลูกเบ้อเร่อนะครับ น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นนะครับ ว่าอันนี้ผมเก็บนิดเดียวเพราะว่า มันยังไม่สุกนะครับ มันจะมีข้างบนอีกเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวให้มันสุกมากกว่านี้จะ เก็บ มาทำพริกตากแห้งนะครับ รสชาติเผ็ดใช้ได้พอสมควรนะครับ ไม่รู้ว่าใช่พริกกะเหรี่ยงอะไรที่เขาเรียกกันหรือเปล่าเนาะ นะครับ ดูดิครับ ลูกใหญ่มากนะครับ ปลูกสัก 4-5 ต้นรอบบ้านนี่ก็เหลือกินแล้วนะครับท่านผู้ชม ครับอันนี้ลูกดิบ เดี๋ยวต้องมาแช่ตู้เย็นไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นนะครับ รอบๆบ้านผมนี่แหละนะครับผม ไปกันครับ อันนี้ก็ ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆสวนมะนาวนะครับ มะนาวก็ยังดกเหมือนเดิมนะครับ ดูดิครับท่านผู้ชมยิ่งฝนตก ยิ่งดกนะครับ ดูครับมีกิ่ง มีแต่มะนาวนะครับ นี่สวนมะนาว ปีนี้ก็ขายได้ตังค์เยอะพอสมควรนะครับมะนาวนะครับ แต่ว่าวันนี้จะไม่ได้พามาชม มะนาวอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเป้าหมายวันนี้คือ มาชมพริกครับ นี่ก็ต้นมะนาวนะครับมะนาวแป้นพิจิตรนะครับ ดกเหมือนเดิมไหมครับ เห็นไหมครับ ครับ นี่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม คือพริก นี่นะครับคือตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ผมก็ไม่รู้ มันสายพันธุ์อะไรครับ แต่รู้แค่ว่า มันค่อนข้างที่จะดกมากๆเลยนะครับ อันนี้คือต้นแรกนะครับ ต้นแรก ก็ทรงต้นประมาณนี้ เนี่ยนะครับ เป็นกอประมาณนี้นะครับ อันนี้คือต้น เล็กนะครับ ก็ จะมีลูกอยู่ข้างล่างนี่เนาะ มองเผินๆเหมือน ไม่เห็นลูกนะครับแต่พอเปิดกิ่งขึ้นมานี่ก็จะมีลูกข้างล่างเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ นี่ ส่วนอันนี้นะครับ เขาก็ มีอีกต้นหนึ่งนะครับ ไม่ได้ปลูกเองนะครับเกิดเอาเองเห็นไหมครับ ใครที่รู้สายพันธุ์ก็ทักขึ้นมาหน่อยนะครับ มันคือสายพันธุ์อะไรนะครับ นะครับ เขาก็ไต่ขึ้นไปตามต้นมะนาวนะครับ ตามต้นมะนาวไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นู่นท่วมหัวเลยนะครับ ยังไม่สุดนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ถ่ายตอนนี้มันยังลูกแดงๆเนาะ เห็นไหมครับ ต้นนี้ครับ ดูเม็ด ดูดิครับ ต้นสูงน่าจะสัก2 เมตรได้นะครับ ท่านผู้ชม ข้างบนนะครับ นี่ครับ คือผมก็ไม่รู้ว่ามันพริกสายพันธุ์อะไรนะครับ แม่บอกว่า เอาปุ๋ยคอกมาหว่านมันก็เกิดเองนะครับ คือไม่รู้เลยว่ามันคือพันธุ์อะไร ครับ แต่ว่าวางแผนไว้ว่าจะขยายพันธุ์นะครับ วันนี้ก็เลยจะสาธิต การขยายพันธุ์ พริกต้นนี้แหละนะครับ ครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูวิธีการขยายพันธุ์นะครับ ว่าเราจะเก็บพันธุ์ยังไงให้ ไว้ ปลูกไว้กินเองนะครับ เพราะว่าพริกเนี่ยเป็นพืชที่ถือว่าต้องกินเป็นประจำนะครับ เป็นพืชประจำบ้านนะครับ ก็ถ้าเราสามารถปลูกพริกกินเองได้ก็จะทำให้ลดภาระค่าใช้จ่ายแล้วก็ ไม่เป็นอันตรายนะเพราะว่าพริกนี่เป็นพืชที่ใช้สารเคมีค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปชมการ ขยายพันธุ์กันเนาะนะครับผม ครับทีนี้ก็มาขั้นตอนของการ ลงมือทำการขยายพันธุ์นะครับ อย่างแรกก็เลือกพริกเนาะนะครับ นี่นะครับเราเลือกมาเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับที่เราไปเก็บกันเมื่อกี้เนาะ นะครับผม นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม นะครับ พริกแดงๆนะครับนี่เห็นไหมครับ ต้องเลือก ลูกนิดนึงนะครับ ลูกที่มีขนาด สว่างไปโอเคนิดนึง นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ลูกต้องแดงเต็มที่นะครับ พร้อมที่จะขยายพันธุ์เนาะ นะครับผมสุกเต็มที่แล้วนะครับตามธรรมชาติของเขานะครับ นะครับทีนี้เราจะมาดูว่า อุปกรณ์เรานะครับมีอะไรบ้างเนาะก็คือ1พริกนะครับ2ก็คือ ขันน้ำนะครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะมาล้าง เนื้อของพริกออกนะครับเพราะว่า ป้องกันการ ถ้ามีเนื้อพริกอาจจะเป็นเชื้อรานะครับทำให้เม็ดพริกเน่านะครับ แล้วก็ กระถางนะครับจริงๆมันควรเป็นกระบะยาวๆตื้นๆนะครับไม่ต้องใส่ดินเยอะนะครับ เพราะว่าไอการเพาะเมล็ดกล้าไม่ต้องใช้ดินเยอะมากเท่าไหร่เนาะนะครับอันนี้ผมก็เป็นดินธรรมดาดินถุงธรรมดาถุงละ10 บาทนี่นะครับ ถุงละ20 บาทเนาะซื้อมานะครับ ก็เพาะได้เยอะแยะเลยนะครับผมใช้ทางนี้เพราะว่าผมไม่ได้ซื้ออุปกรณ์ใช้กระถางที่มีแถวบ้านนี่แหละนะครับผม วิธีการนะครับก็คือ นี่นะครับ เราก็เลาะ เอาเนื้อ พริกออกนะครับ นี่ครับ นี่นะครับท่านผู้ชม นี่เราก็เอาเฉพาะ เม็ดลงไปเลยนะครับ ไปในขันนี้นะครับ เดี๋ยว ของนิดนึง นะผิดทาง โอเค นะครับ นี่เนาะ นะครับเราต้องเอา วิธีการก็คือเป็นการคัดเลือกเมล็ดอีกทางหนึ่งนะครับเพราะว่า พริกที่จมน้ำแสดงว่าเม็ดสมบูรณ์เนาะ นะครับผม ส่วนเม็ดที่ลอยน้ำแสดงว่าเป็นเม็ดที่เสียนะครับ อันนี้ก็เป็นธรรมชาติของการ ขยายพันธุ์เมล็ดต้นเมล็ดพืชผักนะครับ โอ้ นี่แก่จัดมากเลยนะครับเม็ดสวยมาก เสียดายนะครับ ครับ ครับอันนี้แดงสุกมากเลยนะครับ เม็ดเต็มเลยนะครับ นี่ครับ แดงมากนะครับ ตอนนี้ผมก็แสบๆร้อนๆนะครับตามมือถ้าใครแพ้ก็ ใส่ถุงมือด้วยนะครับ ใครที่แพ้พริกนะครับ ก็เป็นคุณสมบัติปกติเนาะของเขานะครับ อาการเผ็ดร้อนนะครับ นี่ครับ แล้วก็ นี่นะครับ ถือว่าเม็ดเยอะพอสมควรนะครับสายพันธุ์นี้ นะครับผมก็ไม่รู้สายพันธุ์เดี๋ยวผมจะไปศึกษานะครับแต่ผมคิดว่าการปลูก นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ก็ไอ้ที่ลอยข้างบนนี่น่าจะเป็นพริกที่ไม่สมบูรณ์นะครับ เราก็จะได้เอาออกนะครับ ไปได้เลยนะครับ ครับนี่รอยด้านบนนี่ ไม่สมบูรณ์นะครับ เราก็จะ ครับ ก็จะได้ประมาณหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้เยอะมากเพราะว่า ผมเอามาเยอะก็ผมไม่รู้จะปลูกไหนนะครับ ก็เอาประมาณว่าเราจะสามารถที่จะขยายพันธุ์เพื่อ ปลูกที่บ้านนะครับได้เท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะเทน้ำออกนะครับสะดวก โอเค นี่นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ก็จะเหลือเม็ดพริก นะครับ ที่พร้อมจะขยายพันธุ์นะครับ ผมจะโรยแล้วนะครับ โอเค ครับ เราก็จะโรยไปตามขอบนี้นะครับ ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรมาก นะครับ ยากนิดนึง นะครับ นี่นะครับ โอเคก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ จริงๆผมจะต้องใช้หญ้าแห้งหรือฟางนะครับกบบริเวณด้านหน้านี้นะครับแต่ว่าด้วยเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ อากาศก็จะชื้นนิดนึงนะครับ ผมก็เลยจะไม่ต้องเอาอะไรมาวางนะครับเพราะว่าเดี๋ยว มันมีน้ำเยอะนะครับช่วงนี้นะครับแม้กระทั่งดินที่ผมมาเพาะก็ยังมีความชื้นเยอะอยู่นะครับ พยายามใช้ดินที่เป็น ความชื้นประมาณหนึ่งนะครับ คือไม่ให้แฉะนะครับ ผมจะนำนี้ไปตั้งไว้ในที่ร่มประมาณ2วันนะครับแล้วก็จะนำตากแดดวันที่3นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะงอกประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเรามาดูกันนะครับ เราก็จะได้ต้นอ่อนไปใช้ในการเพาะปลูกต่อไปนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับท่านผู้ชม นะครับพริกก็จะเป็น สายพันธุ์ ไหนไม่แน่ใจนะครับใครรู้นะครับว่าพริกที่ผมนำมาเป็น เมล็ดพันธุ์คือชื่ออะไรนะครับก็ ทักกันมาได้นะครับใน YouTube ของช่องของผมนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ